มาเราก็ทำการเจาะแนวป้องกันแนวแรกของโดมิเนียนได้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับเชลยศึกของฝ่ายตรงข้ามที่ตอนนี้เราได้ทำการพาพวกเขามาเข้าร่วมกับยูริสได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ มาแต่ก่อนที่เราจะไปลุยศึกถัดไปนั้น เรามาดูการพัฒนาของ พัฒนาของ Mastermind กันสักหน่อยนะครับ มา Evo Mission มา
Tell me about your work.
มีอะไรบ้างเนี่ย
Ultralisk strain ready for augmentation.
Sinister Mastermind แล้วก็ Tactical Mastermind
Dominion Laboratory
มา ขอลองดูสักหน่อยสิ ขอลองดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง ว่ามาสิออปเตอร์ เอ้ยมาแลบของโดมิเนียนที่ป้องกันอย่างแน่นหนา
Dominion.
มา Mastermind มาแล้ว
Where are the simpletons?
เวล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 
Security Squad 4, what is going on in there?
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
Let's make some friends.
ไม่มีอะไรนอกจาก Hail to the Great Yuri มา รอคนรอยพวกนี้มันดัน มันรันวิ่งมันให้ไปยิงกันเองก่อนแล้วกัน
Ready.
มันจะมาไล่ลอกวะ
We're on diplomatic mission.
โอ้ยเสียหายหนัก ทำลายไอ้พลังงานนั่นซะเพื่อทำการปล่อย Mastermind มา ปุ้มเรียบร้อย อ๋อมีแก๊สพิษ ไม่เป็นไรไอ้นี่มันเป็นพวกเดียวกับเราแล้ว
Toxic compound released. Great potential.
พลังพิษออกมาแล้ว Sinister Mastermind
Bonding to Ultralisk sequences.
Brain Rot
Noxious strain releases poisonous explosion. Damages enemies in target area.
Sinister Control ก็ไอ้ตัวนี้ที่โดน control นี่ทำ damage โดน damage 10 damage นะครับ เลือกเป้าหมายได้ แล้วก็นี่อะไรเนี่ย Brain Rot แปลว่าให้มันตายให้มันเน่าตาย ได้นะครับ
I am the mastermind.
มันฟังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ Control unit deal 10 damage every second around themselves ทำ damage ใส่ตัวเอง Sinister ก็มันมาสำหรับแบบว่าเราต้องการให้ unit ตัวนั้นมันตายนะครับ เราจะได้สะกดจิตใหม่ได้ แต่ก็อย่างที่ว่าละ มาสะกดจิตมันไป
Mastermind.
จะว่าไปมันได้ Chaos Gas ด้วยเหรอเนี่ย มา mind control มา
I want this facility under control now!
Brainrot ไป
Looking for
ให้พวกนี้มันเน่า
Let's have a meeting of the mind.
ตายไป มันเหมาะใช้สำหรับในเชิงแบบว่า mind control พวกตัวเล็กๆน้อยๆแล้วให้มัน
We're on diplomatic mission.
แบบว่าฆ่าตัวตายเองเนี่ยแหละ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ฮะ
Contain those specimens, or the Emperor will have your head!
Where are the simpletons?
This better be good. Armed and ready. Say the word. This better be good.
I am the mastermind.
มายัด Chaos Gas ไป มันเหมือนมันเป็น Chaos Gas เลยป่ะเนี่ย
Mastermind.
อ่ะทำไมไม่สะกดจิตวะเออเยอะ
Let me some friends. My dictation. Where are the
เจ้ามา Brainrot ไป ยัด Brainrot ให้มา
Always looking for new ideas.
นี่
And I am the mastermind.
ไอ้ unit ที่แบบว่าโดนควบคุมโดย Mastermind แบบว่าโดน
The mind is terrible thing to waste.
damage 10 damage มาสำหรับไว้ใช้ในเชิงแบบว่าเคลียร์ช่องว่างสินะ ให้แบบว่าสะกดจิตได้เพิ่ม
Mastermind.
ปังแต่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขอดูอันที่สองก่อน วันนี้จ้า mind control แม่ง
Research facility crippled. Specimens freed. Proceeding to subsequent battleground.
มา ไปถัดไป Nuke Warhead วันนี้
Let's have a meeting of the minds.
Mastermind มานี่ โอ้เพียบเลย
Where are the simpletons?
Ultralisks incoming!
Mastermind มาแล้ว
Fire the warhead.
ยิงกดลงไปเดี๋ยวนี้
Now! Sir, it's still experimental. We don't know what it'll do.
มันยังทดสอบอยู่นะเว้ยมันไม่รู้ทำอะไร ได้
Fire the damn warhead now!
ยิงเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เยี่ย โอ้โดน damage นิดนึง
Analyzing damage.
ได้รับ
Radioactive compound infecting Ultralisk.
กำลังภาพ กำลังภาพรังสี มาใช้งานมันสักหน่อยแล้วกัน
Integrating with atrophied evolutionary path.
ทำกันได้ Tactical Mastermind Tactical Retake
Ultralisk strain Torask
ก็ทำการ teleport Mastermind มากลับมา ที่ Machine Shop
resuscitates dead tissue.
กลายเป็นอมตะแล้วก็
Revives creature.
regen เลือด6วินาทีหลังจากที่แบบว่าถอยกลับมา มีฐานรถด้วยเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้ ก็แบบ ว่าเราแบบว่าถ้าแบบว่าได้รับบาดเจ็บหนักนี้เราก็ถอยกลับมาได้นะครับน่าสนใจอยู่
Enter the
อันนี้น่าสนใจดิ
We're on diplomat.
What are these ugly things?
เชี่ยอะไรวะนั่นนะ แววแวว แวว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 
Always looking for new ideas.
มา mind control มันมา
This better be good.
แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวแบบว่าเสียหายหนัก แล้ว
Put those monsters down and keep them down!
ถอย บึ้มมานี่เรียบร้อย บึ้มมอนบึ้มมอนบึ้มมอน
Proceed.
มา แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวมา
Another warhead.
เขาไม่ต้องกลัว overload แล้ว Tactical Retake มันเหมือนมัน auto เองเนาะ cast auto แบบว่าถ้าเลือดต่ำกว่า
Enter the think
I will turn this city into a radiated ruin if I have to.
30
Another warhead.
เอา warhead ไปอีกชุดหนึ่งโอ้โหย อ่ะแม่งพังเลยวะ
Let's have a meeting of the mind.
อ้าวนี่อ๋อมันต้อง มาโอเคงั้นเรา warp กลับมารักษาตัวก่อนแล้วกันให้พวกนี้มันไถไป ไอ้เชี่ยกูนึกว่ามันแบบว่ามันจะ warp แบบ auto ฟรีซะอีก
I am the master collective.
Additional Ultralisks ready.
Mastermind มาละ Mastermind มาเพิ่มแล้ว
Delivering now.
Mind is terrible thing to waste. Enter the think tank. Let's have a meeting of the mind.
พังรถแม่ง
My car, man! I just paid that thing off!
รถกูเพิ่งจ่ายนะเว้ยเอ้ย
Collective. The mind is terrible thing.
มีคนมาจอยเราอีกแล้วเหรอเนี่ย มาดิมาดิ ไป control มาให้เรียบร้อยก่อน บาดเจ็บนั่นเดี๋ยวค่อยถอยนั่นแหละมัน auto ถอยก่อนไปแล้ว แต่ถ้าโดน
Enter the think tank.
damage หนักกว่าเลือดต่ำกว่า 30% นี่มันก็แบบว่าแตกอยู่ดีนะครับ เรียบร้อย yes มาบิงกลับมา ค่อนข้างจะเหมาะสำหรับเอาตัวรอดผมก็คิดว่า
Facility sequences ready.
อันขวาเนี่ยแหละเหมาะสุดแล้ว
Await decision.
แบบว่าพอบาดเจ็บดันนี้ก็ถอยกลับมาซ่อมนะครับ อันนี้ใช้ได้อยู่ Enter state on the teleport for 6 second แล้วก็ regen เลือดประมาณ 60 วิเอ้ย regen เลือดเรื่อยๆ ก็มี cooldown ประมาณ 60 นาที เอานี่ละ น่าสนใจดี
Evolution complete.
มา Tactical Mastermind Complete มา แบบว่าตอนนี้มันก็แบบว่าตายยากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ถ้าแบบเลือดเหลือน้อยนี่ก็ teleport กลับมานะครับ น่าสนใจกว่าเดิม มา Mastermind ตอนนี้แบบว่าพัฒนาเรียบร้อยแล้ว มาส่วน Yuris Prime ตอนนี้ก็ขอเป็น tactic สักหน่อยแล้วกันนะ ก็เอาเป็น Genetic Mutant นะครับ cooldown 100 cooldown 2นาทีก็ ทำการเปลี่ยนเป้าหมาย Biological นี้ให้กลายเป็นพี่โตนะครับ มาอันนี้น่าสนใจดี ผมเลยหยิบมาใช้งานสักหน่อยแล้วกันเนาะ มาได้เราไปจัดการเคลียร์แพลตฟอร์ม ตัดแนวป้องกันของโดมิเนียนเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับลุยกันเลย
Your broods are ready.
ทหารกองทัพของท่านพร้อมแล้วในทางยูริสมา แล้วในทีนี้ลิบบ้าจะทำการออกลงเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูgameplay ของนางกันสักหน่อยแล้วกันเนาะใน StarCraft มา ตอนนี้เราสามารถทำการควบคุมยูริพามแล้วก็ลิบราใช้3และ4เป็น hotkey มาลิบบ้าจังมานี่ ขอดูหน่อยซิว่า Psy Destroyer มันทำอะไรได้ ขอดูหน่อยซิเม้ง โอ้ยแตกเว้ย โดนฉีกกระชากเละเทะมาก มันจะจัดการทุกอย่างที่มันโดน mind control เราต้องปิดมันเดี๋ยวนี้เลย มา Psy Destroyer Generator มันอยู่ตรงกลาง แต่มันกันหนามาก มาต้องปิดการทำงานมัน ถาวร มา มันจะมีแบบว่าตัวเชื่อมสัญญาณอยู่ ปิดการทำงานมันแล้วเพื่อปิดการทำงานถาวร มา เดี๋ยวกูจะจัดการฉีกมาเป็นชิ้นๆเอง เดี๋ยวค่อยจะปิดฉีกมันเป็นชิ้นๆเอง มา เดี๋ยวเราจัดการส่งกองทัพไป
Take your time.
มา Shield Regenerator
I'm leaving. Okay.
What is that
เชี่ยอะไรวะนั่น
creature?
มากางโล่ให้ Libra
Moving. Try to keep up.
โอ้ย โอ้ ตัวเครื่องจักรหนังนั่นเหรอ ไม่เป็นไร
What's after that?
เราวิ่งไปล่อมันได้
I approve. I understand.
Surge! Here, that's impossible.
ไปไม่ได้
What's after that? I'm leaving. Okay.
มา เทเลพาคิดตีไป ปากไปหนึ่งที
Moving.
มา เสริมโล่มา
Try to keep up.
Shield Regenerator มาปืนกล่องมา ทำ damage แรงต่ออาคาร 90 damage ปิ้วปิ้วปิ้วแต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้ยิงเป็นในตัว เครื่องเจาะไอตัวลูกเจาะ น่าเสียดายมากเลย มา เดี๋ยวขอไปจัดการรวมกองทัพก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับมาทำลาย power link อีกอันหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ไม่เอา เปิดเครื่องก่อน ไปละ มาพื้นที่พร้อมแล้ว ลุยลุยลุย พื้นที่เคลียร์
You will learn from me.
ยังจะเรียนรู้จากข้าโอ้มี Psychic Tower สองฐานฮะ มีสองฐานเนี่ย
Help me? I've seen this already.
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกันนะ เราเตรียมตัวกันก่อนแล้วกัน เราต้องการ Battle Lab แต่ตอนนี้มันนะตอนนี้ของยังไม่พร้อมเลย Battle Lab ต้องการ Psychic Radar มา แก๊สมา คนงานแม่งน้อยมากเลยให้ตายเถอะให้ตายเถอะ
I'm here. A trivial matter. Your thoughts are mine.
มา โจมตีมาไปก่อนชุดหนึ่งแล้วกัน
You will move me there. I have taught you well.
Slaughter ไป มาพวกทหารพวกนี้เข้า bioreactor ไป
Most uninventive. Yes, I know.
เดี๋ยวโอ้ยมันมี siege tank ด้วยดีวะ มา Mind Control มา เหมือนรู้สึกว่ามันจะบวกตรงๆเหมือนพวก Zerg ไม่ได้เนี่ยสิเราต้องใช้ tactic เข้าไป มาแล้วก็เดี๋ยวขอทำการฟาร์มกันก่อนแล้วก็ Psychic Radar มาเดี๋ยวจะจัดการเอา Grinder มาบดมัน
Your orders, my
มา Slaughter ไปหนึ่งที Mind Control มา ไอ้พวกนี้เข้าเครื่องเข้า Bioreactor ไปต้องการ supply หน่อย
Will this earn me my freedom? My feet hurt.
You disturb me?
มา Genetic Mutant พร้อมแล้ว โอ้ตรงนั้นมีตัวทดลองให้เราใช้งานเพียบเลยนี่ มานี่มานี่มานี่ ขอ มา Genetic Mutant มานี่ เป็นพี่โตมา แล้วก็ตรงนั้นน่าสนใจดีนี่ขอ Mind Control Tank ด้วยนะ
You will move me there.
มา Genetic Mutant มันมา พี่โตมานี่พี่โตอย่าลมต่อยอย่าลมตีฐานคุณมานี่ มาเดี๋ยวขอเอายูนิคอร์นมาด้วย
I have taught you well.
มาเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเดี๋ยว command center ผมยึดสักหน่อยแล้วกัน ต้องการ tech ของ Terran มาใช้งานหน่อย มาพี่โตไปลุมต่อยพวกนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ ไปลุมต่อยตูดมัน เออ
Be of one
มา Mind Control Medivac มา ผมขี้เกียจแบบว่า ผมขี้เกียจเปิด unit สร้างฐานใหม่ฮะเดี๋ยวผมเอา unit เข้าไปเคลมฐานมันกันแล้วกัน
You will
โอเคปล่อยมันโอเคปล่อยมันไป เดี๋ยวขอ unit คอยมาเคลมฐานมันสักหน่อยแล้วกันเนาะมาเนี่ย
Don't hurt me.
มา train slave miner มา
Your orders.
มา Genetic Mutant อีกประมาณ30วินาที รอก่อน ไอ้พวกนี้ติดไวรัสอยู่เหรอวะเนี่ย มา unit คนมานี่มานี่
I am but a student. You disturb me? A trivial matter.
I like
Your orders.
Will this earn me my
Psychic ready?
มาภารกิจพร้อมแล้ว มาไป command มัน
Yes, of course.
Siege tank มานี่มาประจำตำแหน่งไว้ก่อนแล้วกัน
Yes, my exquisite.
มา Genetic Mutant พร้อมแล้ว ได้เวลาทำการกลายพันธุ์เป็นพี่โต
Be of one mind.
มาไมโครโฟนมาจูจูจู ถ่ายพวกมึงล้วนๆเลยเพื่อนมานี่เอ้ยบิงมาโอเคบิงก่อน
Will this earn me my freedom?
มาพาฐานตรงนี้ไป เวลเวลเวล
Energy spike detected. The destroyer field will reactivate soon.
โอเคมันจะมาเร็วๆนี้ มาถอยก่อนถอยก่อน
Your thoughts
โอเคได้เดี๋ยวถอยก่อนเดี๋ยวถอยกันก่อนแล้วกัน
Could be a problem.
มา
You will learn from me.
วิ่งมาดิ
Unimaginative.
เดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่แม่งสร้างใหม่
You well.
เอ้าไอ้เชี่ยแม่งสร้างใหม่อีก
I've seen
มาปล่อยมันโดนยิงไป เดี๋ยวเราขอแก๊งเดอร์ด้วย มาระหว่างนี้รอ Libra ทำลายไปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ซะโอเคเดี๋ยวผมเอา Mastermind ไปไล่เก็บพวกนี้มาก่อนแล้วกัน มาถอยมาถอยมา Command Center มารอไว้ตรงนี้กันก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอ Battle Lab ก่อน เดี๋ยวเราเอา Mastermind ไปเสิร์ฟให้พวกมันกินแล้วกันก่อนแล้วกันนะ กันหนามาก
There is much to learn.
มา20วิ หรือว่าเราไปจัดการ genetic mutant ใส่พวกไอ้พวกคนงานมันดีวะ
Learning the path.
ไปเก็บแก๊สมาด้วย Battle Lab ได้ยัง
He has taught us
ไม่สามารถหาตำแหน่งได้ มันมาแล้ว มา Mastermind มาดิ3คัน สร้างรอก่อนเลย มา Libra แล้วก็เธอพาฝูงของ Zerg มาด้วยครับ มาดึงมันมา บึ้ม มา
Let's get closer.
ทำไมใกล้ๆกว่านี้สิ
What's after that? Moving. Yes, I'm here. Okay.
มา ตามภารกิจไว้ รถก็จัดการพ่นกดไป
I approve.
น่าเสียดายที่แบบว่ามันไม่สามารถใช้เป็นร่างโคลนมันไม่มีร่างโคลนให้อะนะ
I understand.
เศร้าเลย
Whenever you're ready.
มาชนมันไป
I approve. Take your time.
มาดึงมันมา บึ้ม
Okay.
โอเคดึงมันมาชนกำแพงสักหน่อยกันมาเนี่ย บึ้ม
Moving. What's after that? Okay. Let's get closer.
เอ้ย
What's after that? I understand. I approve.
มา เกาะกูใกล้พังแล้วเดี๋ยวเติมก่อน
I understand.
มาในเวลาพัง field generator แล้วมาดิ มึงมาดิ มา Mastermind ไป mind control พวกนี้มา มาพังไปเรียบร้อย งานของกูเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวกูกลับมา
Thing to waste. Let's make some friends.
ไปนี่ไปเข้านี่เอาไปเข้าเครื่องนี้ไป
Alpha wave ready.
ไปเข้าไปเข้า bioreactor ไป
You will learn from me. Let's have a meeting of the mind.
มาถอยก็มาฮิวเลือด มาขอฐานไอ้นี่เต็มมาเยอะๆเลย มาแรงมาเนี่ยต้องการเยอะๆไอ้นี่เข้าเครื่องบดไป โอเคตรงนี้ genetic mutant มาเอาพี่โตมา เราต้องการพี่โตครับมาเนี่ย
Taught you collectively.
มาได้เราไปเคมาพวกกองทัพศัตรูกันแล้วมาเนี่ย แมวแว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 ว
For a new idea. Let's have a
มาไมโครโฟนมา
mind. I'm here.
เดี๋ยวขอฐานคนด้วยมาเนี่ย ไอ้นี่ไปขยายฐานไป ขอแก๊สฟรีหน่อย มันไม่มี Psi Vessel เลยหรือไงวะเนี่ยแย่จัง
Collective Yeah. My Yuri Tech Division.
โอเคเหมือนได้ marine มาฟรีฉะนั้นก็เข้าเครื่องบดไป วันนี้เข้าเครื่องบด จิวจิวจิว ไปพวกนี้เข้าเครื่องบด มาเข้าไป reactor ไป
Your order, my agenda.
มาแกลิงมา
Not enough minerals.
ได้ไปเปิดสกาวให้เรียบร้อย
Yuri is master.
My queen, the Psi Destroyer field will reactivate momentarily.
อีกหนึ่งนาที
Nuclear launch detected.
อ๋อนิวเคลียร์ร้อนใส่แม่งก่อน มีคนมาจอยรับทำเราเพียบเลยคนนี้
A trivial matter. Time for
มาถอยทับถอยทับ
Yuri is master.
มาไอ้นี่สร้างฐานพลังจิตมา
You disturb me.
โอเคเราถอยทับมันก่อนแล้วกันปล่อยพวกนี้มันยิงกันเองไป
You will learn from me.
มานี่ถอยมา
Your forces
ซีแทงไปเข้าเครื่องบดไป เข้าเครื่องบดไป มาขอฐาน Stellar Pin มาด้วยแล้วก็ฐานนี้มา ฐาน machine shop มาเพิ่ม
Psychic ready.
โอเคมันเป็น generator มาแล้ว เดี๋ยวแค่เดียว สามารถใช้ Libra Clone ได้ มา เอาโคลนออกมา
Warning. The swarm cannot withstand the destroyer field. Our forces must pull back.
I see. What's the plan?
มาโอเคยังอย่างนั้นยังมี Libra Clone อยู่นะครับ
Primal Zerg forces arriving now.
มากองทัพ Primal Zerg มาช่วยแล้ว
Your forces
โอเคพวกนี้เข้ามาพอดีงั้นก็จัดการจับมันเข้าเครื่องบดไป มาดึงมันมา
What's after that? Of course I'm ready.
ค่อยรออยู่
Okay. Try
โอเคนั่นน่าสนใจจริงๆมันนี่ บึ้ม ดึงมันว่า
I understand.
Additional primal troops incoming.
What's next?
ไอ้นี่หนักไปแม่งยกไม่ได้
Okay.
มา Primal Zerg แล้วก็นี่มาช่วยเฮ้ยโย มา Libra Clone มา อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอ้นั่นดึงต้องดึง พวกอากาศเท่านั้น มางานของข้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยกลับมา โอเคเสร็จงานตรงนั้นเรียบร้อย
The Sky Destroyer field is permanently offline.
ออฟไลน์หมดเรียบร้อย เราจะไม่พักจนกว่ามันจะโดนพังทั้งหมดได้เวลาจัดการจบเต้ ถ่ายยับเลย ตอนนี้ถ่ายยับแล้ว มา เอาวินิเตะมาเยอะๆเลย มาไมโครบิงมา Power Link โดนพังหมดเรียบร้อยแล้ว Libra Clone พร้อมกับกองทัพ Zerg มา support ด้วยนะครับ มาตามมา
Nuclear launch detected.
อ๋อนี่เคลียร์รันวะ
Your forces are under attack.
โอเคยิงมันตัวแตกไปก่อน มา Libra กองทัพ Libra มาช่วยแล้ว ตื้อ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 
Your earn me my freedom?
เพราะแต่ว่า Libra คนเลือดแค่นี้เองฮะ เอามา Genetic Mutant มานี่
Base is under attack. Not enough energy.
โอ้ยไม่เอ้ย เอาลืมไปทหารกูไปกับพี่โตหมดเลยฮะแม่งโดนพวกเดียวกันเองด้วยดีกว่า มาเต็ดใส่มา
Your forces are under attack.
แล้วไป แม่งก็ทหารกูกลายเป็นพี่โตหมดเลย
Yes, master. Don't hurt me.
มาแกเรียกว่ามาจับตำแหน่งไว้
You will learn. Yuri is master.
It's heating up out here.
อ้าวชิบหายละมาเตอร์ไมค์กูติด
Additional supply depots required.
Got it. Yes, my exquisite mind.
I hear you.
A trivial matter.
Of course I'm ready.
มารีบคน
I'm here.
งานนี้ออกมา
Additional supply depots required.
มาวิ่งไปไปวิ่งไป
Your order, my idea.
มาคนพวกนี้มา เวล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 
I will defend humanity from you, Kerrigan.
ใครจะปกป้องมนุษย์จากเองยูริส ไม่มีโอ้เจ้าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องปกป้องหรอก ไม่ต้องปกป้องหรอกอาทิรัสเพราะมนุษย์ชาตินั้นจะมารับใช้ข้า ในนามของยูริสเพียงคนเดียว มนุษย์ชาติต้องอยู่ภายใต้การปกครองแล้วก็ต้องการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตใจมาได้ มา วันมารู้จักป่ะวันไม้อ่ะ จิตใจหนึ่งเดียวอ่ะ มาทำลาย Science Destroyer ไป เรียบร้อยแล้วป้องกันที่สอนแตกเรียบร้อยครับ เย่ เอาละ Science Destroyer โดนทำลายไปเรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นครับ มาทีนี้แนวป้องกันทั้งหมดตอนนี้ของโดมิเนียนก็ถูกพังลงเรียบร้อยเหลือแค่เขต พระราชวังนะครับ มาในคลิปหน้าจะเป็นศึกตัดสินกันระหว่างโดมิเนียนกับกองทัพ Epsilon Army นะครับของกองทัพยูริสมาเหตุการณ์จะเป็นไงต่อไปโปรดติดตามชมกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับวันนี้กับผมฟันเกมเมอร์ขอทำการลาไปก่อนนะครับ ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ part สุดท้ายของ Mod Yuri of the Swarm กันต่อใน part ถัดไปนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กราบงามๆ